แจ้งเตือนพี่น้องประชาชนผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่ไม่รู้ว่าตัวเองได้รับสิทธิ์นะคะ ตอนนี้มียอดอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง ล้านกว่าคน เพราะฉะนั้นค่ะ ใครที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่ว่ายังไม่ไปยืนยันตัวตนนะคะ ว่าเป็นผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ให้รีบไปยืนยันตัวตนที่ทางธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศ ภายในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลยค่ะ และความคืบหน้าล่าสุดในการเปิดลงทะเบียนทำบัตรคนจนรอบใหม่นะคะ คุณผู้ชม จะต้องลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ เพราะฉะนั้นกลุ่มพิเศษกลุ่มนี้กลุ่มเดียวเท่านั้นไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ และในส่วนของใครบ้างที่ต้องลงทะเบียนใหม่ เดี๋ยวเราไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสาร และติดตามความคืบหน้าในการลงทะเบียนทำบัตรคนจนรอบใหม่ค่ะ ล่าสุดค่ะ มีการแจ้งเตือนจากทางกระทรวงการคลังนะคะ สำหรับการลงทะเบียนทำบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ยังมีพี่น้องประชาชนอีกประมาณ หนึ่ง ล้านคนที่ได้รับสิทธิ์ในส่วนของสวัสดิการแห่งรัฐในปี สองพันห้า